รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ ชี้แจงกรณีการเข้าตรวจค้นในสถานศึกษาปอเนาะ อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันเอกปราโมท พรหมอินทร์ หัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์และโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เปิดเผยว่าตามที่เจ้าหน้าที่สามฝ่ายได้สนธิกำลังเข้าติดตามจับกุมนายอับดุลเลาะห์สาแม บุคคลตามหมายจับปวิอาญาที่ใช้สถาบันศึกษาปอเนาะนะดอตุนอูลูมิดดีนียะเป็นแหล่งซ่อนหลบซ่อนตัว สามารถตรวจยึดอาวุธปืนสงคราม เครื่องกระสุน อุปกรณ์ประกอบวัตถุระเบิดและอื่นๆ รวม เก้าสิบห้า รายการ เหตุเกิดเมื่อ สิบแปด และ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งต่อมาภายหลังนายมะรอนีนิเซ็ง โต๊ะครูและเจ้าของสถานศึกษาปอเนาะดังกล่าว ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อ เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ เมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำลายชื่อเสียงและเกียรติภูมิ ในขณะที่เข้าทำการตรวจค้น ดังที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนั้น จากกรณีดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจดังนี้ หนึ่ง การจัดกำลังเข้าติดตามจับกุมและตรวจค้นในครั้งนั้น หน่วยได้ปฏิบัติตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่สี่ และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ที่ได้กำชับให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง มิให้ส่งผลกระทบและเกิดเป็นเงื่อนไขขึ้นในพื้นที่สำหรับกรณีดังกล่าว เป็นการเข้าติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรง ซึ่งหลบซ่อนอยู่ในสถานศึกษาปอเนาะ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบหลักฐาน ทั้งภายในและภายนอกปอเนาะหลายรายการ อาทิหมวกแก๊ปสีดำ ซึ่งยึดได้จากห้องพักภายในปอเนาะ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สูญหาย จากเหตุยิงและเผา แล้วชิงรถยนต์นางเบญจพรภรรยา เสียชีวิตเมื่อ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และอาวุธปืนสงครามสามกระบอก ซุกซ่อนห่างจากปอเนาะประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เมตร และอยู่ในลักษณะที่พร้อมใช้งาน โดยจากการตรวจสอบพบว่าได้ปล้นแย่งชิงมาจากเจ้าหน้าที่ และนำไปก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง สอง ในขณะที่เข้าทำการตรวจค้นนั้น ได้ให้นายมะรอนีนีเซ็ง ในฐานะเจ้าของสถานที่เป็นผู้นำตรวจ มิใช่ผู้ครอบครองอาวุธ และไม่เคยกล่าวหาว่าพบอาวุธภายในปอเนาะ ทั้งนี้หน่วยได้มีการชี้แจงสร้างความเข้าใจและไม่มีการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพเพื่อทำลายเกียรติเนื่องมาจากทุกคนต่างเข้าใจและตระหนักถึงเงื่อนไขที่อาจเกิดขึ้นจึงเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมุ่งเน้นการบังคับใช้กฎหมายโดยไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงที่ต้องการทำลายเกียรติของความเป็นโต๊ะครูและทำลายชื่อเสียงสถาบันปอเนาะแต่อย่างใดแต่ในขณะเดียวกันกลับพบว่าในห้วงที่ผ่านๆมากลุ่มขบวนการมักแอบแฝงใช้สถาบันปอเนาะบางแห่งหลบซ่อนตัวซ่อนอาวุธดังเช่นเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้สถานศึกษาปอเนาะซึ่งมีคุณูปการต่อพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ต้องมีมลทินจึงถือได้ว่าเป็นผู้ที่ทำลายเกียรติยศและชื่อเสียงของสถาบันการศึกษาปอเนาะอย่างแท้จริง สาม ผลการตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือ ดี เอ็น เอ จากวัตถุพยานที่ยึดได้สามารถยืนยันได้ว่ามีบุคคลตามหมายจับสามคนพร้อมอาวุธปืนสองกระบอกเข้ามาหลบซ่อนในสถานศึกษาปอเนาะดังกล่าวจริงซึ่งโต๊ะครูและเจ้าของปอเนาะในฐานะเจ้าของสถานที่คงไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้สำหรับจะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือไม่นั้นจะต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไป ทั้งนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยจะดำเนินการตามพยานหลักฐานและผลการสอบสวนเพื่อนำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพร้อมทั้งขอให้สื่อมวลชนบางสำนักใช้ความระมัดระวังในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารในสถานการณ์ที่ล่อแหลมและเปราะบางที่สุ่มเสี่ยงต่อการทำลายความเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐและสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในสังคมดังเช่นครั้งนี้และหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า